นี่คือ Subaru BRZ Generation ที่ 2 ครับ มันคือรถสปอร์ตที่เกิดมาเพื่อตอบสนองความต้องการในการขับขี่ที่สนุกสนาน แต่ก็ยังไม่ละทิ้งความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวัน ปัจจุบัน Subaru BRZ ทำตลาดอยู่ 2 รุ่นย่อยครับ รุ่นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดในราคา 2,699,000 บาท และรุ่นที่เรานำมารีวิวครับ ในรุ่นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด EyeSight ในราคา 2,849,000 บาท กับราคาค่าตัวเกือบ 3 ล้านบาท มันจะเป็นรถที่ควรค่าในการมีไว้ในโรงจอดรถของคุณหรือไม่ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
มาดูที่ภายนอกนะครับของ Subaru BRZ Generation ที่ 2 นะครับ รุ่นนี้เนี่ยถูกออกแบบมาตามหลัก Aerodynamic เลยนะทำให้รถคันนี้เนี่ยมีความกว้างขึ้นและเตี้ยลงกว่ารุ่นแรกนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมาพร้อมกับกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมที่เป็นช่องดักอากาศจริงนะครับที่ส่งไปทั้งเครื่องและก็เบรก ช่องระบายอากาศครับที่แก้มข้างเพื่อลดลมที่ตีอยู่ในซุ้มล้อเพื่อทำให้รถคันนี้มีความลู่ลมมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าครับเป็นไฟหน้าแบบ LED ที่มาพร้อมกับ Daytime Running Light ทรง C shape ที่ในรุ่นเกียร์อัตโนมัติเนี่ยจะมีระบบไฟสูงอัตโนมัติมาให้ด้วย และล้อครับขนาด 18 นิ้วสีเทาด้านเลยนะ มาพร้อมกับยางที่ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนครับ เป็น Michelin Pilot Sport 4 เพิ่มความยึดเกาะให้รถคันนี้เหนียวเกาะถนนมากยิ่งขึ้น มาต่อกันที่ด้านท้ายครับของ Subaru BRZ ชุดไฟท้ายเป็น LED ทั้งหมดนะครับ ไฟเบรกและไฟเลี้ยวจะอยู่ในโคมนี้ ส่วนไฟถอยอยู่ด้านล่างเป็นหลอดไส้นะครับ และด้านหลังตรงนี้ฝาท้ายก็ถูกหล่อขึ้นมาครับ เป็นสปอยเลอร์ตูดเป็ดอันเล็กๆทำให้รถมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น มาดูพื้นที่เก็บสัมภาระครับ กดปุ่มตรงนี้ จึ๊ก ฝาท้ายเปิดมา เราจะเห็นนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระขนาด 201 ลิตรนะครับซึ่งก็ถือว่าไม่ได้เล็กนะครับสำหรับการเป็นรถสปอร์ตแต่ปัญหาเนี่ยมันคือเจ้าล้ออะไหล่ที่อยู่ข้างหลังนี่แหละเลยทำให้การใส่ของนะครับค่อนข้างยากสักนิดหนึ่ง ต่อมาครับคันนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้ 4 จุดพร้อมกล้องมองหลังนะครับและด้านล่างเลยครับท่อคู่ครับออกจริงขนาดใหญ่เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถ และรถคันนี้นะครับยังขยาย track ล้อซ้ายและขวาเนี่ยเพิ่มจากรุ่นเก่าอีก 10 มิลลิเมตรเพื่อทำให้รถคันนี้เนี่ยมันยึดเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
มาที่ภายในของคันนี้ครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับคันนี้คือ Subaru BRZ ที่ Toyota กับ Subaru เนี่ยได้จับมือดีไซน์ร่วมกันมา แต่ด้วยเรื่องของอุปกรณ์นะครับที่ให้มาก็ค่อนข้างมาตรฐาน เบาะนะครับก็เป็นสีดำสลับแดงนะครับทรงสปอร์ตนะครับที่ซ้ายขวาคนนั่งแล้วก็คนขับปรับมือ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction 3 ก้านหุ้มหนัง แต่ในรุ่นเกียร์ออโต้นะครับก็จะมี paddle shift มาให้ หน้าจอนะครับมาตรวัดความเร็วขนาด 7 นิ้ว พร้อมกรอบทรงเครื่องยนต์สูบนอน หน้าจอกลางนะครับ Subaru Starlink ขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบรกมือนะครับก็ยังเป็นอัตโนมือนะครับ ซึ่งถือว่า ดีมาก ๆ นะครับสำหรับในรถรุ่นนี้ Overall นะครับ Build Quality หลายคนอาจจะมองว่ามันไม่ได้ดีมากมายอะไรขนาดนั้น แต่โดยรวมนะครับสำหรับคนขับเนี่ย คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ครับ
ขุมพลังของ Subaru BRZ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนอนบ็อกเซอร์ รหัส FA24D ขนาด 2.4 ลิตร Direct Injection มาพร้อมกับเทคโนโลยี D4S ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดครับที่ 237 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ 250 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านชุดเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ขับเคลื่อนล้อหลังครับ
มาไหนๆเราก็ได้ Subaru BRZ ครับในเวอร์ชันเกียร์ออโต้ 6 สปีด เราจะพามาดูกันก่อนว่ารถคันนี้เนี่ยพอเป็นเกียร์ออโต้มีอะไรที่มันดีกว่าการเป็น manual บ้าง นอกจากการที่คุณจะต้องเสียตังค์เพิ่มขึ้นไปอีก 150,000 บาท
แพงนะเนี่ย กดไปครับ
ใช่
ก็ยังได้อยู่
ถ้าคุณต้องการความสะดวกสบาย ถ้าจะซื้อมันไปเป็น daily use จริงๆอะนะ เกียร์ออโต้มันก็จะสะดวกกว่า
จริงครับ
เพราะว่าคุณขับรถติดในกรุงเทพอย่างเงี้ย เกียร์ออโต้ก็จะทำให้คุณแบบไม่ต้องไปเหนื่อยล้าการเหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ก็แค่กดคันเร่งไป แล้วนอกจากนั้นสิ่งที่ตัวเกียร์ออโต้ให้มาเพิ่มเติม ก็คือเรื่องระบบความปลอดภัยไฮเทค Subaru EyeSight คันนี้เนี่ยเป็น EyeSight Advanced Driver Assist มีระบบที่ช่วยเหลือที่เพิ่มมาจากตัว manual นะครับ มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ Pre-collision Braking นะครับ ระบบจัดการกำลังเครื่องยนต์ Pre-collision Throttle Management ระบบเตือนเมื่อรถออกจากนอกเลนนะครับ เตือนอย่างเดียวไม่หักเลี้ยวนะ Lane Departure Warning ระบบแจ้งเตือนเมื่อรถส่ายไปมา Lane Sway Warning ระบบแปรผันความเร็วอัตโนมัติก็คือ Cruise Control แบบ Adaptive ระบบเตือนเมื่อรถด้านหน้าเคลื่อนที่ไปแล้ว Lead Vehicle Start Alert และระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อถอยหลัง RAB นั่นเอง
ระบบ safety ที่พูดมาทั้งหมดนะครับ ถ้าคุณบ้ารถแล้วคุณชอบมันจริงๆ คุณก็คงทำใจได้ ไม่จำเป็นต้องใช้อยู่แล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ผมก็ไม่ได้ใช้นะส่วนตัว
ใช่ แล้วก็ไปสับเอาเอง
ถูกต้องครับ
แต่สำหรับคนที่คุณบอกว่า เอ้ย ฉันอยากเอามาใช้ชีวิตประจำวัน อยากได้ระบบความปลอดภัย จากที่เราลองมาครับ ระบบความปลอดภัยทุกอย่างที่มันมีในคันนี้ใช้ได้โอเค และสิ่งที่ดีมากนะ คือมันไม่น่ารำคาญครับ คือทุกอย่างมันเป็นระบบเตือนทั้งหมด พอเป็นระบบเตือนทั้งหมดเนี่ย มันไม่เข้ามากวนใจเวลาเราขับรถ
เรื่องระบบอากาศพลศาสตร์ของคันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆ วิ่งเร็วๆนะครับ ก็เสียงลมไม่ค่อยเข้า แต่ที่เข้ามาชัดเจนเลยคือเสียงยาง
เนี่ยเสียงพื้นถนน
โคตรดัง
เนี่ย
ดังมากครับ
เราลองดูนะครับ ถ้าสมมติตอนนี้เราขับอยู่ 84 เนี่ยเก็บเสียงลมค่อนข้างโอเคแต่
เงียบเลย
ถ้าสมมุติเราเงียบแล้วเราฟัง
เสียงยางทั้งนั้นเลย
ใช่ มันคือเสียงที่มาจากพื้นมาจากยางมาจากล้อทั้งนั้นที่มันขึ้นมา แล้วถ้าสมมุติเราขับในความเร็วแบบสัก110 120 ก็ค่อนข้างดัง
ดังมาก
และอย่างสุดท้ายครับที่เราเซอร์ไพรส์มากๆนะกับ Subaru BRZ คันนี้เนี่ยคือเรื่องอัตราการกินน้ำมัน คือคันนี้เป็นรถสปอร์ต เราก็ขับรถสปอร์ตมาในหลาย ๆ รุ่น เราก็รู้แหละว่าอัตราการกินน้ำมันเนี่ยก็จะ แซบอยู่จากที่เราทำมาถ้าขับออกต่างจังหวัด คันนี้เนี่ย จะอยู่ประมาณ 14 กิโลเมตรต่อลิตร ผมวิ่งได้ 13.8 ขับทางไกลๆยาวๆเลยนะ
แดม
แต่พอมาขับในเมืองตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 11 กิโลเมตรต่อลิตร และเซว่าถ้าคุณไม่ได้ขับแบบกดมิดตีนตลอดเวลา 10 กิโลเมตรต่อลิตรก็น่าจะมีให้เห็น ซึ่งก็ถือว่าประหยัดนะ เอาจริง
โอ้ประหยัดประหยัดรถที่ขับสนุกแล้วก็คือมันก็ไม่ได้อืดมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ 2.4 มัน
ใช่
torque มันก็มีให้เล่นนะครับ
เนี่ยสมมติกดไปมันก็พร้อมที่จะมา
สนุกได้เนี่ย มาเลยอะเรื่องรอบ 3,000 ก็มาแล้ว
ถูก แล้วน้ำมันมันก็ไม่ได้กินขนาดนั้น
โอเคแหละเจ้า Subaru BRZ บนถนนมันอาจจะไม่ใช่ที่ที่เหมาะที่สุด เพราะเสียงยางก็ดัง วิสัยทัศน์ก็ไม่ได้ดีมาก ความแรงก็อาจจะสู้รถยุโรปไม่ได้ แต่ถ้าคุณอยากเสาะหาตัวตนที่แท้จริงของ Subaru BRZ คุณต้องไปลองในสนาม
แต่พอมาขับในสนามแบบนี้ สิ่งที่ดีขึ้นมาก ๆ เลยครับ กับการที่เป็นเครื่อง 2.4 เนี่ย คือการที่มันมี mid range พลังตรงรอบกลาง ๆ ที่ดีขึ้นนะครับ เครื่อง 2.0 ตัวก่อนเนี่ย รอบกว่ามันจะมีพลังเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ 6,000 รอบต่อนาที ซึ่งมันสูงมาก ๆ มันน่ารำคาญมาก ๆ แต่พอคันนี้ครับ รอบอยู่ที่ 3,000 แล้วเรากดไปครับ รถพร้อมที่จะเดินหน้าออกไปได้แบบสบายๆ ดีขึ้นกว่าตัวเครื่องยนต์ 2.0 ตัวเก่ามากๆเลยอะ
BRZ สเปคของคนไทยเนี่ยแรงที่สุดแล้วแหละ ของตลาดอเมริกานะครับเราได้แค่ 228 แรงม้า ตลาดออสเตรเลียเนี่ยเขาได้กัน 233 แรงม้า ซึ่งตลาดบ้านเราโหดสุดนะครับ 237 ม้านะครับ
เรากดคันเร่งเติมไป รถก็พร้อมที่จะออกไปได้แบบสบายๆ ถ้าเราไปดูที่กราฟแรงม้าแรงบิดของเครื่องยนต์ 2.4 คันนี้นะครับ เราจะเห็นได้เลยว่ามันดีกว่าตัวเก่า ตรง 3,000 รอบเนี่ยแรงบิดมันไม่ drop เหมือนตัวเก่าแล้วนะครับ และเสียงบ็อกเซอร์ครับที่ทุกคนได้ยินอยู่จากไมค์นี้นะ
เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ คือฟังจากในห้องโดยสารเนี่ยก็จะเหมือนว่าเสียงมันโหดใช้ได้ แต่เมื่อคุณอยู่นอกรถ เสียงมันไม่ได้ดังขนาดนั้นครับ คือ Active Sound เนี่ยมันก็ คือ Active Sound นะครับ มันทำหน้าที่เพิ่มอรรถรสในการขับขี่ให้กับผู้โดยสารและคนขับ ซึ่ง มันไม่แย่ครับ มันก็เป็นเสียง induction noise ที่ผมก็ว่า not bad อะ
ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกัน มันน่าจะมีโหมดที่อยู่ในหน้าจอที่สามารถสั่งให้มันปิดได้ ถ้ามีจะดีมาก แต่อันนี้ไม่มีมาให้นะครับ ช่วงล่างในความเร็วต่ำเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะสำหรับการเป็นรถสปอร์ต คือมันให้ระยะยุบที่ดีนะครับ แต่ว่าโอเคมันไม่ใช่รถที่นุ่มที่สุด มันไม่ใช่รถที่พาคุณนั่งแบบสบายๆ ถ้าคุณมีแฟนแล้วคุณจะซื้อคันนี้ แนะนำให้คุณพาแฟนไปลองก่อนนะครับสำหรับผู้หญิงเขาอาจจะรู้สึกว่ารถอะไรมาถึงแข็งขนาดนี้เด้งทุกหลุมเด้งทุกสภาพถนนน่ะคือคุณสามารถรู้สึกถึงสภาพถนนได้ตลอดเวลา
การ setup ของ BRZ นะครับกับ gr86 เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับหน้ารถเนี่ยมันจะอยู่กว่าตัว GR แล้วก็อาการ under มันจะเยอะกว่าตัว GR นะครับ แต่ under เยอะแบบ GR ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ คุณก็ยังสามารถสนุกไปกับมัน
แล้วถ้าสมมุติว่าคุณเข้า traction ที่ track mode ครับ แล้วคุณเข้าโค้งไปแล้วกดคันเร่งครับ เนี่ยรถพร้อมที่มันจะมีความรู้สึก oversteer นิด ๆ มาให้เพื่อความสนุกสนานเร้าใจ เป็นรถสปอร์ตที่ทำ weight balance มาค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยเรากดเติมเข้าไป
การทำ oversteer ของคันนี้นะครับก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่า weight distribution ของคันนี้นะครับแค่เกือบจะ 50 50 ข้างหน้า 53 ข้างหลัง 47 ระบบพวงมาลัยของคันนี้นะครับเป็นระบบ EPS นะครับ Electronic Power Steering ความรู้สึกของถนนนี่คือแบบดีครับ คือเมื่อรถ under เนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้ครับว่ามัน under อยู่
พวงมาลัยเซตออกมาได้ดีมากๆ คือขับในความเร็วต่ำคุณจะรู้สึกว่ามันแข็งไปสักหน่อยนึง พอความเร็วสูงแล้วขับในสนามแบบนี้มัน direct มันชัดมากๆว่าพวงมาลัยล้อหน้ากำลังทำอะไรอยู่ ล้อหน้าต้องการ grip ขนาดไหน
ทำให้ขับมันมากๆครับคันนี้ สุดยอดจริงๆ
คันนี้นะครับ ที่เราได้มาเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed ถามว่าเป็นยังไง ขับในเกียร์ D ปกติในชีวิตประจำวันไม่ติดเลยครับ ไม่เป็นปัญหาใดๆ มีเรื่องความเร็วต่ำนิดหน่อยที่มันจะรู้สึกไม่ smooth รถคันนี้เนี่ยในเกียร์ออโต้ทำ0ถึง100 ได้ช้ากว่าตัวเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดาเนี่ยเคลมไว้ที่ 6.8 นะครับ ส่วนเกียร์ออโต้เคลมไว้ที่ 7.5 เราลองทำแล้วเนี่ยได้ 7.67 วินาที แล้วการเปลี่ยนอ่ะมันไม่ได้ smooth ขนาดนั้น พอมันไม่ smooth อ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเราขับในสนามนะ คือ มันทำให้ตัวรถมัน unbalance เกียร์เวลามันเปลี่ยนอ่ะมัน เย่อตัวรถทำให้ตัวรถมันแอบเสียอาการเล็กๆ ในเรื่องของโหมดการขับขี่ครับ คันนี้เนี่ยมีโหมดอยู่ 2 ชุดนะ ก็คือโหมดของ traction กับโหมดของเกียร์นะครับ โหมดของ traction มี off แบบ completely off ครับ กับ track mode ที่เราใช้อยู่ตอนนี้ track mode จะปิดให้เล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้คุณสนุกได้แบบไม่ตาย คือมันยังพอให้คุณที่จะ สไลด์ออกไปได้แบบง่ายๆ เพราะว่ารถมัน balance ดีนะ แต่ถ้าสมมุติคุณปิดหมด มันก็จะไม่มีอะไรช่วยคุณเลย ก็แล้วแต่ชอบ สำหรับผมขับใน track แบบนี้ track mode กำลังสนุกครับ ส่วนโหมดของเกียร์ครับ มี 3 โหมดด้วยกันนะครับ ก็คือโหมด normal ครับ sport แล้วก็ snow นั่นเองนะครับ เรากดออกจาก sport เป็น comfort ทีนี้รอบตีลงไปเลย เหลือ 2,000 รอบ แล้วถ้าสมมุติอยู่ในโหมด snow ครับ โหมด snow คือโหมดถนนลื่นที่มันจะทำให้รถเนี่ยมีอาการสลิปน้อยที่สุด และมันจะเปลี่ยนเกียร์ให้เร็วขึ้นให้ smooth มากขึ้น ก็ถ้าสมมุติคุณขับอยู่ในฝน แล้วอยากปลอดภัยหน่อยก็เข้าโหมด snow ได้นั่นเองนะครับ
แล้วก็ด้วยความที่ว่าอัตราทดเกียร์ของคันนี้นะครับเกียร์2เนี่ยเป็นเกียร์2ที่ยาวมาก redline 107 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลายคนบอกนะครับว่าออโต้เนี่ยเป็นเกียร์ที่ขับไม่สนุกแล้วก็ไม่ค่อยมัน ซึ่งผมก็ คงต้องเห็นด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีความว่ามันขนาดนั้น คือรถ handling นะครับคันนี้บอกเลย มี 9 เต็ม 10 แต่ส่วนเกียร์เนี่ยผมให้คันนี้ก็ประมาณ เอาไป 5 แล้วกัน
เนี่ยแต่คันนี้ก็ยังเป็นรถที่ขับได้ดีมากๆคันหนึ่งอะหักเข้าไป เติมคันเร่งครับ คุมง่ายมากๆอ่ะถ้าคุณเข้าใจรถมันอ่ะรถมันพร้อมจะ reward คุณรถมันพร้อมที่จะช่วยให้คุณเป็นฮีโร่ในการขับรถได้แบบง่ายๆเลย คือถ้าคุณได้ซื้อ BRZ ไปนะ แล้วคุณได้เอามาลงสนามแบบนี้นะ คุณจะ enjoy มันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ manual ก็ตามนะครับ นี่แหละคืออารมณ์ของรถสปอร์ตอ่ะ แล้วในยุคนี้อ่ะ คุณหารถสปอร์ตที่ขับสนุกแบบนี้อ่ะ มีน้อยคันมากๆแล้วนะ
ถ้าให้สรุป Subaru BRZ คันนี้ มันยังเป็นรถที่ขับสนุก และยังมอบรอยยิ้มให้ได้เสมอเมื่อคุณอยู่หลังพวงมาลัย ไม่ว่าจะขับขี่ใช้งานทั่วไป หรือจะไปสนุกกับเพื่อนๆวันเสาร์อาทิตย์ รถคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์คุณได้ ถึงตัวรถจะมีข้อเสียเล็กๆน้อยๆตามที่ผมกับไทม์ได้บอกไป แต่ผมว่านี่แหละคือเสน่ห์ของการขับรถสปอร์ต และถ้าคุณได้ยินเสียงพวกนี้ แล้วคุณรู้สึกว่าเสียงดังไม่ไพเราะเอาซะเลย นี่อาจจะไม่ใช่รถสำหรับคุณ แต่ถ้าเสียงพวกนี้เป็นเหมือนกับนาฬิกาปลุก ที่บอกให้คุณออกไปมีความสุข และสนุกกับการขับขี่ Subaru BRZ คันนี้แหละ คือรถสำหรับคุณ และนี่แหละคือรถที่ควรมีไว้ในโรงจอดรถของคุณ ผมซัน Drive World และทีมงาน ขอบคุณครับ
Hold your head up high. This is our time.